ร้านไหนอร่อยละฉันจะเคยพลาดนี่ วันนี้เราจะพาพวกแกไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอน พี่ชายสุดที่เลิฟ ก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอน อยู่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ใครไปไม่ถูกพิมพ์ location เลย โกบอน ฮิปเตอร์ภูธร บรรยากาศในร้านเขาอย่างร่มรื่น สำหรับใครที่กินอิ่มแล้วกลับไม่ไหว เขาก็มีเป๋ให้นอนดา นี่ก็เป็นเมนู signature อีกหนึ่งเมนู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมูอร่อยหม้อร้อง นี่ก็เป็นเมนูข้าวมันไก่ร่มช้าง อร่อยไหมครับโกบอน โกบอนบอกว่า
อร่อยหม้อร้องเหรอ
อร่อยหม้อร้อง
อร่อยหม้อร้อง
ของแท้ จานใหญ่ไม่ใหญ่ พวกแกก็ดูเอา จานใหญ่กว่าเฮียตีหำต้นอีกพวกแกเอ้ย นี่ก็เป็นข้าวมันไก่จานไซส์ L ราคา 199 บาท กินได้ประมาณ 4-5 คนเลยแหละพวกแกเอ้ย จานใหญ่ปานนี้ยังถูกใจไอ้นายเจเลยแหละพวกแกเอ้ย วันนี้พวกฉันมาสามคน มาดูกันว่าพวกฉันจะกินเหมือนไหมพวกแก ดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมูเขาตั๋ว ขายอย่างใหญ่ เนื้ออย่างนุ่ย แบบนี้ละลายในปากเลยเด้พวกแกเอ้ย แล้วก็จะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง หมูอย่างเด้งเลยเด้พวกแกเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเขาไม่ต้องปรุง รสชาติอร่อยหม้อร้อง ส่วนคลิปนี้ใครชอบก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ฉันได้เด้อพวกแกเด้อ คลิปหน้าใครอยากให้ฉันไปกินร้านไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามา สถานที่ขอเป็นเชียงใหม่กับลำพูนเด้อพวกแกเอ้ย อาจารย์เบิ้มสรรหาแดก อร่อยหม้อร้อง